ครั้งแรกเลยแล้วก็พลาดครั้งเดียวในชีวิต <laughs> นะครับ ก็คือตอนที่แพะตัวเล็กข้ามสะพานเสียงดังกระตึกกระตักกระตึกกระตัก ปีศาจก็โผล่ขึ้นมาใครใครทำสะพานข้าเสียงดังเจ้าปีศาจจมูกยาวคำรามลั่นอ๋อฉันเองแหละแพะเกล้าเครายาวตัวเล็กที่สุดจ้ะฉันกำลังจะขึ้นไปบนเนินเขาไปกินหญ้าให้ตัวอ้วนพีแพะตัวเล็กตอบด้วยเสียงแผ่วเบา พลาดไปแล้ว <laughs> ฉะนั้นเต็มเสียงที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยใช้ได้ไหมนี่คืออ่านเต็มเสียงแต่เราลืมไปไงเราไม่ได้อ่านก่อนนะถ้าเราอ่านก่อนปุ๊บเราจะจัดการกับตัวเองได้พอแพ้ตัวเล็กตอบด้วยเสียงแผ่วเบา <laughs> นะเราดังมาตลอดเลยใช่ไหมแล้วดังต่อเนื่องมาจากเสียงของใครครับ ปีศาจเพราะปีศาจมันตะโกนใช่ไหมใครนะ ฉะนั้นถ้อยคำนะแล้วเนื้อหาเหตุการณ์นะในใน ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดเราด้วยที่สำคัญก็คือเราต้องอ่าน ก่อน อ่าฟังอีกเรื่องหนึ่ง อ่าเล่มนี้ แล้วก็จากเล่มนี้ก็จะมี อ่าทำกิจกรรมต่อเนื่อง พ่อแม่มือใหม่กับไข่ ห้าฟองเรื่องและภาพวิภาวีชกาจทรงศักดิ์ พ่อแม่มือใหม่กับไข่ ห้าฟอง นี่คือ พ่อจระเข้สุดหล่อและแม่จระเข้
สุดสวย
ทุกที่เลยต้องต่อคำแบบนี้นะนี่ผมแกล้งหยุดให้คุณครูต่อคำแกล้งหยุดให้เด็กๆต่อคำนะต่อคำผิดต่อคำต่อมาแล้วเนี่ยไม่ตรงกับในหนังสือไม่ผิดนะไม่ตรงกับในหนังสือแต่เป็นคำที่ดี นะนี่คือพ่อจระเข้สุดหล่อและแม่จระเข้ที่กำลังตั้งท้องอ่าตั้งท้องสวยได้ไหม ได้นะ มองดูเหมือนจระเข้อ้วนอ้วน ทุกๆวันพ่อจระเข้จะเข้าครัวปรุงอาหารดีๆอย่างสุดฝีมือให้แม่จระเข้กิน เพื่อบำรุงให้ไข่ในท้องออกมาฟองโตสมบูรณ์ อร่อยจัง ขอบคุณนะจ๊ะพ่อ แม่จระเข้ตั้งท้องนานหกสัปดาห์ วันนี้แม่จระเข้พร้อมจะออกไข่แล้ว จะได้ไข่กี่ฟองนะ หนึ่งฟอง สองฟอง หรือว่าสามฟอง พ่อจระเข้เดินวนไปเวียนมาตั้งตารอ เข้ามาได้แล้วจ้าพ่อ โอ้โห ตั้งห้าฟอง สวยสมบูรณ์ทุกฟองเลย ขอบใจนะจ๊ะแม่ นะพ่อจระเข้นิสัยดีไหม ดี พอแม่จระเข้ออกไข่มาแล้วพูดว่าไงครับ ขอบใจนะจ๊ะแม่ ใครที่ยังไม่แต่งงาน ใครที่ยังไม่มีลูกนะ ซื้อเล่มนี้ไปดักเอาไว้ก่อนเลย <laughs> เพราะว่าถ้าคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ย สามีในอนาคตของเราก็จะได้บอกว่า โอ้โห ลูกเราน่ารักจังเลย ขอบใจนะจ๊ะแม่ เห็นไหม แค่คำขอบใจนิดเดียวแม่ก็เป็นไงครับ โอ้ปลื้มแล้วนะ ไม่ใช่คลอดออกมาแล้วได้ยินแต่เสียงลูกแวกแวก พ่อมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ระหว่างที่รอให้ไข่ฟักเป็นตัว พ่อแม่จระเข้มือใหม่ ต้องเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมของใช้ และของเล่นไว้มากมาย ถึงจะวุ่นวาย แต่ทั้งคู่ก็มี อ่าเห็นไหมด้วยบริบทของคำเนี่ย คุณครูก็คิด คิดต่อคำได้ ใช่ไหมครับ ถึงจะนะเหมือนกับมีเงื่อนไขถึงจะวุ่นวาย แต่ทั้งคู่ก็มีความสุข เด็กๆก็จะต่อคำแบบนี้นะ ซึ่งเวลาอ่านเนี่ยเราไม่ต้อง ไม่ต้องหยุด ไม่ต้องเว้นก็ได้ แต่ถ้าเราอ่านหนังสือไปเรื่อยๆ เราจะสังเกตเห็นการใช้ภาษาของหนังสือที่ดี ที่ทำให้คนฟังฟังไปแล้วเนี่ย ก็จะนึกถึงถ้อยคำบางถ้อยคำล่วงหน้า ใช่ไหมครับ คุณครูลองสังเกตดูนะหนังสือดีๆ ถ้า ถ้าเราอ่านอย่างมีจังหวะจากโคนประหนึ่งว่า เอ๊ะ เด็กๆที่ฟังเนี่ยเหมือนกับเคยฟัง เพราะจะนึกถึงคำขึ้นมาได้ เหมือนกับเวลาเราฟัง กลอน คนอ่านกลอน กลอนแปดอย่างเงี้ย ถ้ามีคนมาอ่านกลอนอ่านบทกวีให้เราฟัง เราจะนึกคำตามไหม นึก รับรองคุณครูจะนึกคำตามว่าคำเนี้ยเดี๋ยวต่อไปมันจะต้องสัมผัสด้วยอะไรครับ คำอะไร แบบนี้ก็เหมือนกันนะ ใกล้จะครบสองเดือนครึ่งแล้ว แม่จระเข้เฝ้าดูแลไข่น้อยๆ และรอคอยวันที่จะฟักเป็นตัว ส่วนพ่อจระเข้ก็ทำของเล่นเตรียมไว้ให้ลูกๆได้เยอะแยะแล้ว อุ๊ยพ่อ พ่อมานี่เร็ว ลูกตัวแรกกำลังจะออกจากไข่แล้ว แม่จระเข้ตื่นเต้นดีใจ จากไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้หนึ่งตัวเหลือไข่
หนึ่งตัว สี่ฟอง
สี่ฟอง อืม ลูกตัวแรกหล่อเหมือนพ่อเปียบเลย พ่ออุ้มพ่ออุ้ม แสดงว่าลูกตัวแรกเป็นตัว
ตัวผู้
ตัวผู้นะ จากไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้สองตัว เหลือไข่อีก
เหลือไข่สามฟอง
สามฟอง แม่จระเข้นับด้วยความภูมิใจ ลูกตัวที่สองเพิ่งออกจากไข่ หางยาวใหญ่เหมือนพ่อจริงๆ ก็แสดงว่ายังเป็นตัว
ตัวผู้
ตัวผู้อีก รออีกไม่นานลูกตัวที่สามก็ฟักออกมาจากไข่ห้าฟอง ฟักเป็นลูกจระเข้สามตัวเหลือไข่อีก
สอง
สองฟอง หนึ่ง สอง สาม ลูกจระเข้สามตัวจะไปไหนจ๊ะ ให้คุณครูลองทายซิว่าพ่อจระเข้จะพาลูกๆไป ว่ายน้ำ
ไปเล่น
ที่โรงเรียนมีแล้วละสิ จึงรู้ ไม่มีแล้วรู้ได้ยังไงล่ะ
หางพ่อเหมือนสไลเดอร์
ฉลาดก่อนกำหนดนะเนี่ย <laughs> จริงๆด้วยใช่ไหมก็แสดงว่าคนเขียนเขาดักทางเด็กๆได้ว่าถ้าตั้งคำถามแบบนี้เด็กก็จะตอบส่วนใหญ่เด็กจะตอบว่าไปว่ายน้ำ
เอ้ยนะ
เพราะว่าจระเข้
ก็อยู่กับน้ำ
ต้องว่ายน้ำนะ อ๋อ พ่อจระเข้พาลูกๆมาที่สระว่ายน้ำ เกิดเป็นจระเข้ต้องว่ายน้ำให้เก่งๆ พ่อจระเข้สอนลูก อย่าลืมโบกหางด้วย ดีมากลูก ลูกจระเข้ฝึกว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน แม่จระเข้เฝ้าดูแลไข่อีกสองฟอง ในขณะที่พ่อจระเข้ดูแลลูกๆ แล้วไข่ฟองที่สี่ก็ฟักเป็นตัว ลูกตัวที่สี่จ้าพ่อ เฮ้ น้องตัวที่สี่มาแล้ว พ่อดีใจ พี่ๆก็ดีใจ ทำไมพี่ๆถึงดีใจครับ มีสองเหตุผล อ่า เหตุผลหนึ่งคือได้น้อง เหตุผลที่สองคือ
ได้เพื่อนเพิ่มขึ้น
ไม้กระดกใช่
อ๋อ
ไม้กระดกจะได้เข้ากันสักที
ครบคน จะได้กัน
ใช่ไหม ไข่ห้าฟอง ฟักเป็นลูกจระเข้สี่ตัวเหลือไข่อีก
หนึ่งฟอง
หนึ่งฟอง แต่ทำไมฟองนี้ยังไม่ยอมออกมานะ แม่จระเข้เริ่มกังวล
อืม
พ่อกับแม่เฝ้ารอ พี่ๆก็รอ เมื่อไรน้องสุดท้องจะออกมาเสียทีนะ
อืม
ชโย น้องสุดท้องออกมาแล้ว ไข่ทั้งห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้ครบห้าตัวแล้วพ่อแม่มือใหม่ก็เฝ้าเลี้ยงดูลูกน้อยทั้งห้าตัวอย่างมีความสุข จบ ปรบมือให้พ่อแม่มือใหม่กับไข่ห้าฟอง เรื่องนี้ ไม่ต้องบอกไม่ต้องเฉลยเลยนะว่า ต้องการให้เด็กเรียนรู้เรื่องอะไร นะ สอนกับเรียนรู้นะมันคือสองประเด็น นะในนี้สอนตรงๆให้เห็นชัดๆก็คือเรื่องของจำนวนแต่การเรียนรู้เนี่ยเด็กๆจะค่อยๆซึมซับค่อยๆรู้สึกนะถึงถ้อยคำที่ดีๆเหตุการณ์ที่ดีๆนะเขาจะค่อยๆคิดได้แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องคิดได้ในครั้งแรกที่ฟัง นะถ้าเราอ่านให้ฟังหลายๆเที่ยวเนี่ยเด็กๆก็อาจจะสังเกตหรือพอไปดูปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสังเกตนะสังเกตภาพนะครับสังเกตรายละเอียดนะแล้วพอเขาเข้าใจนะนั่นคือการเรียนรู้ ครับ ถ้ากดไปอีกนี่ ฝึกให้เด็กรู้จักใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ถ้าเราอ่าน ร้อยถึงอนุบาลพอมาถึงหัวข้อนี้แล้วเนี่ยคุณครูคิดว่าเอามาเชื่อมกับหนังสือภาพได้ไหม ตอบว่าได้ <laughs> แล้วผมเพิ่งใช้เล่ม พ่อแม่มือใหม่กับไข่ห้าฟองไปแล้ว นะ ก็ลองมา ใช้ ฝึกให้เด็กรู้จักใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะจากเรื่องนี้สิทำไมต้องฝึกให้เด็กใช้ทั้งมือซ้ายและมือขวาครับ
ฝึกฝึกสมองสองด้านค่ะ
อ่าเพราะว่าเป็นการฝึกไม่ใช่ฝึกแค่มือ การที่อวัยวะนะหลายๆอย่างต้องบอกว่าหลายอย่างนะไม่ใช่ทุกอย่างนะไม่ใช่ทุกอวัยวะนะอวัยวะบางอย่างเนี่ยต้องสมองสั่งการเท่านั้นแต่อวัยวะนอกเหนือจากการควบคุมของสมองมีไหม
มีค่ะ
มีอะไรครับ ปาก หรือเปล่า <laughs> กระเพาะ กระเพาะใช่ไหม กระเพาะ เพราะว่ากระเพาะเนี่ยสมองไม่ต้องสั่งใช่ไหมเวลามีอาหารลงไปมันก็ทำไมครับทำหน้าที่แล้วกระเพาะมันเชื่อมเชื่อมมาถึงอะไรครับปาก <laughs> แต่ปากเวลาเรากินเราต้องทำไมครับ สมองต้องสั่งใช่ไหมว่าเราจะกินว่าเราจะเคี้ยวแต่บางคนถ้าปากแล้วสมองไม่สั่งแต่ปากทำงานเองก็จะทำไมครับ กินตลอด อ่ะมาเข้าเรื่องมือซ้ายกับมือขวาเนี่ยถ้าเราฝึกมือซ้ายมือขวาให้ทำงานสม่ำเสมอกันใกล้เคียงกันได้เนี่ยยิ่งดี นะไม่ใช่ สมัยก่อนเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับมือข้างไหนครับ ข้างขวา นะมากกว่ามือซ้าย ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วควรจะใช้ทั้งสองมือนะ พ่อแม่มือใหม่กับไข่ห้าฟองถ้าชูแบบนี้ห้า ใช่ไหมแต่ถ้าเราให้เด็กนับ นะก็จะมีวิธีการใช้นิ้วมือในการนับหลายๆแบบนะจริงๆแล้วแค่สามแบบเท่านั้นเองแหละ นะก็คือบางคนจะใช้แบบนี้นับว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ แบบนี้ก็ได้ นะหรือบางคนอาจจะเป็นแบบนี้หนึ่ง สองใช่ไหมบางคนถนัดเอานิ้วโป้งขึ้นก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ครึ่ง ถ้าเอานิ้วโป้งขึ้นก่อน
อ๋อ มันจะเป็นแบบนั้นเด็กจะทำไม่ได้
นะ มันเป็นสี่ไม่ได้เลยมันจะต้องเป็นสี่ครึ่งใช่ไหม มีใครเอานิ้วโป้งขึ้นก่อนแล้วแบบมือเดียวแบบเป็นสี่แบบชัดเจนเลยนี่ก็งัดขึ้นมาแบบเนี้ยมีไหม อ่านอกจากคนไม่นิ้วไม่มีเอ็นนะถึงทำได้ใช่ไหมแบบเนี้ยเห็นไหม แต่บางคนทำได้ก็ไม่ผิดแล้วก็ห้าแต่ที่ง่ายที่สุดคือแบบนี้แบบที่ใช้นิ้วก้อยขึ้นก่อนใช่ไหม อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืมค่ะ
นะแบบนิ้วชี้ไม่ผิด แต่ว่าการเรียงลำดับมันแปลกใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจำนวนได้แต่ลำดับเนี่ยเห็นไหมพอมาสี่ปุ๊บห้าอ้าวมาโผล่ตรงนี้ อันนี้เป็นเรื่องของจำนวนไม่ใช่เรื่องของลำดับแต่ถ้าจะให้ถูกทั้งลำดับทั้งจำนวนเลยนะสอดคล้องกันต้องบอกว่าสอดคล้องกันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเราก็จะมีนิ้วโป้งเป็นตัวกำกับ แล้วก็ นับย้อนกลับไปอีกก็ได้ก็คือห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่าทีนี้ใช้ทั้งสองมือนะอย่างที่ร้อยถึงอนุบาลเขาบอกเอาไว้ว่าฝึกใช้ทั้งสองมือนะมือข้างหนึ่งที่ชูขึ้นมาห้านิ้วเป็น ไข่ นี่มือห้านิ้วเป็นไข่ มือที่กำเอาไว้จะเป็นลูกจระเข้ นะถ้าเราพูดแบบในเรื่องนะไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้ หนึ่งตัวเหลือไข่ สี่ฟองนะถ้าแน่จริงต้องเอามือเนี่ยมาไว้ตรงไหล่ แนวเดียวกันกับไหล่ถ้าไม่แน่จริงเอาไว้ข้างหน้าเพราะจะได้เห็น <laughs> ถ้าแน่จริงต้องไว้ที่ไหล่ใช่ไหมเพราะเราจะต้องไม่ดูนะต้องฝึกนะไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้สองตัวเหลือไข่ สามฟองไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้สามตัวเหลือไข่สองฟองไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้สี่ตัวเหลือไข่หนึ่งฟองไข่ห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้ห้าตัว ศูนย์ฟองไม่เหลือเลยทีนี้เอากลับข้างใหม่ข้างที่ชูขึ้นมาจระเข้ลูกจระเข้ที่โผล่ขึ้นมาก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นไข่อ่าตอนนี้เราอาจจะให้เร็วขึ้นห้าฟองฟักเป็นลูกจระเข้หนึ่งตัวเหลือไข่สี่ฟองฟักเป็นลูกจระเข้สองตัวเหลือไข่ สามฟองฟักเป็นลูกจระเข้สามตัวเหลือไข่สองฟอง สี่ตัวเหลือไข่หนึ่งฟองห้าตัวเหลือไข่ศูนย์ฟองนะ พอไม่ดูกับดูเนี่ยอันไหนยากกว่ากันครับ
ไม่ดู
ไม่ดูแต่พอไม่ดูปุ๊บอะไรจะสั่งการ สมองล้วนๆเลยใช่ไหมแต่ถ้าดูปุ๊บเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะว่าตาคอยกำกับเอาไว้ด้วยตาเห็นแล้วก็สั่งการไปอีกนะครับอันนี้ก็คือการฝึกให้รู้จักใช้มือทั้งสองข้างสม่ำเสมอกันเอาละมีเอกสารแผ่นพับนะพ่อแม่มือใหม่
เนี่ยที่บ้านอยู่ใน